ลงมือการทำงานได้ครับ เริ่มวันใหม่ สู้กันต่อ นี่ครับ กับงานลุยๆงานดิน ทีมงานโทร1สาขา2โทร1สาขา1เก็บงานกันอยู่ครับยังไม่มา ตอนนี้พื้นที่ขุดตักเราก็ นี่ครับสภาพก็จะเป็นแบบนี้แหละ ดึงพื้นที่ พี่ตีแกเริ่มจับพื้นที่ให้เสมอแล้ว <laughs> เรียบร้อยครับ นี่ฮะออกตัวได้ ไป ได้สัญญาณจาก พี่เขาแล้วเราก็ต้องรีบไป วันนี้ต้องทำเที่ยวครับเมื่อวานนี้ก็ ไปซื้อยาตัวให้ตัวเอง แล้วก็ไปซักผ้า ก็ได้45เที่ยวครับหายไป เป็น10เที่ยวเลยแหละ นะ แต่ไม่เป็นไรครับ วันนี้สู้ใหม่สู้ต่อ มาดูว่า พอจบภารกิจวันนี้จะเหลืออยู่กี่เที่ยวจะได้กี่เที่ยว ตอนเย็นค่อยมาลุ้นกันอีกทีหนึ่ง นะครับแต่ตอนนี้ก็บรรยากาศยามเช้าๆครับ แสงพระอาทิตย์สอดส่อง แยงตูดแล้ว ต้องรีบทำมาหากิน ตื่นก่อนกาหากินก่อนไก่ สุภาษิตโบราณว่าไว้ <laughs> นะครับก็นี่แหละ ไม่ผิดครับไม่ผิดเลยตื่นก่อนกาหากินก่อนไก่นะครับผม แต่ถ้าเราสายเมื่อไหร่ มันก็ ทำอะไรได้น้อยนะครับถ้าเราชักช้า นะมันก็จะ ทำอะไรก็จะ เวลามันไม่คอยเราอะ ไม่รู้จะบอกว่ายังไงเนาะ เวลามันเดินไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ สั่งน้ำมันไปแล้วครับเดี๋ยวเขาน่าจะเอามาส่งสักประมาณ9 โมง 10 โมง 9 โมงอ่ะน่าจะมาถึง ถ้า9 โมงไม่มานี่ผมได้จอดรอแน่นอนเลย เพราะว่าตอนนี้ น้ำมันผมนี่ มันเหลือน้อยแล้ว วิ่งก็ ค่อยๆเหยาะๆไปอย่างเงี้ยครับเรื่อยๆน่าจะได้อยู่สักประมาณ10 เที่ยว ให้รถมูลนิธิไปก่อน รถตะมีครับรถตะมี เมื่อวาน แกก็ขอสติกเกอร์ไปแล้ว FC ทีมงานโทรหนึ่ง กำลังวิ่งออกมาครับ อ้าวมอไซค์มา อันตรายครับต้องระวัง ครับ บางทีเขาไม่ทันระวังเราเนาะ มอไซค์ เราต้องระวังเขาเอาเด้อพี่น้อง ดำผมก็ลงช้าช้า <laughs> หมอตาลเข้ามาแล้วครับ ตอนลงงานนี่น้ำมันดูเหมือนเยอะๆพอตอนเช้ามา เกไม่ขึ้นเลย นี่ก็น่าจะตักได้คล่องขึ้นครับ ขี้ตมน่าจะ เกือบหมดแล้วล่ะ มันไม่หมดหรอกแต่ว่ามันก็เกือบหมดอะเนาะ ต้องหลบครับ หลบให้เขาออกได้ด้วย แล้วเราค่อยถอยเสียบ ปุ๊บ โอ้จับอะไรก็เละเทะไปหมดเลยตอนนี้ น้ำหมอกครับน้ำค้างลงเต็มเลย รับชมแบบใกล้ชิด นี่ ดูฝั่งนู้นครับ ยังไม่กระดิกเลย ทำงานทำงาน เรียบร้อย <laughs> จัดเต็ม โอ้ไป ใส่มาเราวิ่งได้ ต้องคานเกียร์หนึ่งไว้ครับ ทาง ไม่เรียบ ถ้าทางเรียบๆนี่สับสองไปแล้วนี่ ยกเยกยกเยกหน่อย อากาศเริ่มอุ่นแล้วด้วย ต้องเปิดแอร์ครับ เพราะว่านั่งอยู่ในรถรู้สึกเลยว่า ตอนนี้คือ มัน อบอ้าว อากาศอุ่นแต่เช้าเลย ปกติแล้วนี่มันต้องแบบ อากาศต้องแบบ เย็นๆนะ กว่าจะอุ่นได้ก็นู่นอ่ะสัก 8:30 9:00 อันนี้เพิ่งจะ 7:00 ตรงครับ บางวันแกก็ลุย 6 โมงครึ่ง แกก็ไปแล้ว บางวันแกก็ตักให้ 7 โมง แต่ไม่เคยเกิน 8 ครับ พี่ตีสุดยอดจริงๆเลย ตาตาลครับ เรามาจอดรับตั๋วนะครับ ตรงนี้จุดจอดรับตั๋ว นี่หลังจากเราเทดินเสร็จเราก็จะมาแวะรับตั๋วตรงนี้ครับ เจ้าอามก็เข้ามาใส่ดินแล้ว เหลือต้อมเอ๋ยใจเย็นครับ ใจเย็นจริงๆครับ <laughs> ต้อมเอ๋ยใจเย็น ยังไม่เข้ามา อันนี้ก็ทานข้าวกันหมดแล้วนะครับ เพราะว่าผมตื่นขึ้นมาทำกับข้าวให้ตั้งแต่เช้าแล้ว ถ้าเป็นพวก กับข้าวแบบ กับข้าวปิ้งๆทอดๆหรือไม่ก็ ที่แบบเขาไม่ต้องใช้เครื่องเทศเยอะ ผมก็ทำไว้ให้น้องๆกินได้นะครับแต่ว่าผมหุงข้าวแบบเขาไม่เป็น หุงข้าวแบบเจ้าตาลแบบ เจ้าอามเจ้าต้อมไม่เป็นนะครับ เราอยู่กันแค่4 คนผมก็เลย ต้องให้น้องมันหุงข้าวไว้ตั้งแต่ตอนเย็นเลยครับเผื่อตอนเช้าเพราะว่าผมตื่นก่อนคนอื่นผมก็จะมาอุ่นข้าว แล้วก็ อะไรที่ผมทำกับข้าวไว้ให้ทานได้ตอนเช้าผมก็จะทำ มันจะได้ไม่เสียเวลาครับไม่เสียเวลาก็ จะได้ไม่ต้องมาจอดรอกันไม่ต้องบ่นว่าหิวข้าวด้วยนะครับ นี่ครับผมสำหรับคลิปนี้พี่ๆน้องๆ FC ท่านใดที่เข้ามาติดตามรับชมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามให้ด้วยเด้อ นะครับจะได้ มียอดผู้ชมยอดผู้ติดตามเพิ่มขึ้นนะครับ จะได้เป็นพี่น้องกันนะครับผม อยู่ด้วยกันครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากพี่ๆน้องๆ FC ไว้เพียงเท่านี้นะครับบ๊ายบายครับทุกท่านครับ